เมื่อ60กว่าปีก่อนถนนหลายสายในกรุงเทพและก็ธนบุรีนั้นส่วนมากก็จะเป็นถนนลูกรัง ไม่มีถนนสี่เลนกว้างขวางเช่นอย่างทุกวันนี้ การคมนาคมยังไม่สะดวกนัก หลายแห่งต้องใช้การสัญจรทางเรือ หรือไม่ก็ต้องใช้สามล้อถีบซึ่งก็มีประโยชน์มากๆเพราะว่าค่าโดยสารนั้นก็ไม่แพงมากนักคนที่ขี่สามล้อต้องมีกำลังวังชาแข็งแรงมากบางคนนั้นขยันมากๆขี่ได้ทั้งวันเลย สามล้อในยุคนั้นคนนิยมนั่งกันเป็นอย่างมาก เวลากลางคืนจะมีตะเกียงเป็นรูปสี่เหลี่ยมติดที่ข้างตัวถังรถฝั่งละดวง ใช้น้ำมันก๊าซเป็นเชื้อเพลิง เรื่องของเรื่องนั้นก็มีอยู่ว่ามีสารถีสามล้อคนหนึ่งที่ชื่อว่าตากลมใครๆก็เรียกแกว่าตาเพราะว่าแกนั้นอายุมากแล้ว แต่แกนั้นก็ยังคงแข็งแรงดีอยู่ถีบสามล้อเลี้ยงชีพมาหลายปีแล้วเป็นม่ายอยู่ตัวคนเดียว เมียตายจากแกไปตั้งนานแล้วแกก็ครองความเป็นโสดเรื่อยมาไม่ยอมที่จะมีเมียใหม่ เพราะคิดว่าลำพังตัวคนเดียวก็เลี้ยงตัวไม่ค่อยจะรอดอยู่แล้วอย่าไปหาห่วงมาผูกคออีกเลย ย่านฝั่งธนสมัยก่อนยังแยกเป็นกรุงเทพกับธนบุรี ไม่เหมือนกับสมัยนี้ซึ่งก็รวมเป็นจังหวัดเดียวกันหมดแล้ว ที่บางขุนเทียนไกลๆกับวัดไซสามารถเดินทางได้ทั้งทางบกและก็ทางน้ำตากลมนั้นก็ออกขี่รถสามล้อตอนบ่ายมากแล้ว แกเลยถือโอกาสขี่ตอนกลางคืนไปเลยเพราะว่ากลางคืนนั้นอากาศเย็นสบายไม่ร้อนไม่เหมือนกับตอนกลางวัน มันร้อนจนผิวกายนั้นแทบจะละลายเลย ตอนนั้นตากลมจำได้แม่นว่าเป็นเวลาสัก 2 ทุ่มเศษๆยังไม่ดึกมากนัก มีผู้โดยสารเรียกรถของแกเป็นระยะระยะ คืนนี้แกหาเงินได้คล่องมากสองขาที่ปั่นรถสามล้อทำให้น่องของแกนั้นใหญ่มากๆมีเส้นเลือดปูดขึ้นมาเต็มไปหมด ตากลมขี่รถมาถึงหัวโค้งเป็นหัวเลี้ยวถนนลูกรัง ซึ่งตรงนี้นั้นจะขลุกขลักมากจึงจำเป็นที่จะต้องไปอย่างช้าๆรถมันก็กระดอนขึ้นลงตลอดเวลา ที่หัวโค้งนั่นเองแกก็ได้เห็นผู้โดยสารในเงาสลัวๆคนหนึ่งยืนกวักมือเรียก แกหันหัวรถเข้าไปในทันทีแล้วก็จอดข้างๆกับผู้โดยสารคนนั้นซึ่งเธอก็เป็นผู้หญิงผมของเธอนั้นก็ยาวประบ่าหน้าตานั้นมองไม่ถนัดนักเพราะว่ามันมืดแต่งกายด้วยชุดดำทั้งชุด จะไปไหนล่ะครับ ไปวัดใหม่ค่ะซึ่งวัดใหม่นั้นก็ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่นักแกจึงบอกให้หญิงสาวในชุดดำคนนั้นขึ้นมาบนรถ แล้วแกก็ได้ขี่ออกไปแบบช้าๆเนื่องจากถนนมันขรุขระมันไม่เรียบ ตาชื่ออะไรจ๊ะ อ๋อผมชื่อว่ากลมครับ ขี่สามล้อมานานแล้วเหรอจ๊ะโอ้หลายปีแล้วครับ แกตอบไปเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินที่มักจะมีผู้โดยสารชวนคุยอยู่เสมอยิ่งเป็นเวลากลางคืนด้วยแล้วยิ่งชวนคุยใหญ่เพราะคงจะเกิดความกลัวความมืดความเปลี่ยวนั่นเอง แล้วเธอนั้นก็ได้พูดต่อมาว่า ฉันมีนิทานเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังตาอยากจะฟังไหมล่ะ เรื่องนี้นั้นสนุกมากนะและก็เป็นเรื่องจริงด้วย ฟังสิครับไหนลองเล่าให้ตาฟังหน่อย คือมีผัวเมียคู่หนึ่งตบตีทะเลาะวิวาทกันอยู่เป็นประจำ เขาสองคนนั้นไม่เข้าใจกันเลย สาเหตุมันก็มีอยู่นิดเดียว ผัวนั้นชอบกินเหล้าเวลาได้เงินมาก็เอาไปซื้อเหล้ากินหมดปล่อยให้เมียต้องอดอดอยากอยาก เท่านั้นยังไม่พอนะ เวลาเมามาทีไรชอบตบตีเมียอยู่เสมอเคยตีถึงหัวร้างข้างแตกก็บ่อยครั้งไป ไอ้ผัวระยำตากลมก็ได้เผลอตัวด่าออกไป มันเลวสิ้นดี ผมนั้นไม่ชอบเลยผู้ชายที่รังแกผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงนั้นอ่อนแอกว่าสู้ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเธอก็ได้เล่าต่อไปว่า เมื่อผัวเอาเงินไปซื้อเหล้ากินหมดไม่เคยให้เงินเมียเมียก็ต้องออกไปหางานทำงานที่ไปทำนั้นก็จะเป็นรับจ้างซักผ้าบ้างขนของบ้างทำทุกอย่างสุดแต่เขานั้นจะจ้างวาน ได้เงินมาก็รีบไปซื้ออาหารมาคอยท่าผัว ฝ่ายที่เป็นเมียนั้นรักผัวมากเมื่อมีผัวก็คิดว่าจะอยู่กันไปจนวันตาย แม้ผัวนั้นจะตบตีเอาสาหัสสากรรจ์ ก็ต้องทนอย่างนั้นหรือตากลมนั้นก็ได้เผลอตัวถามออกไป ใช่จ้ะ จะยังไงล่ะเขารักของเขานี่ คุยกันแบบว่าออกรสชาติก็ถึงวัดใหม่เสียแล้วมันน่าแปลกจริงๆสุสานของวัดใหม่ก็หมายถึงที่เก็บศพของวัดใหม่นั้นหันด้านหลังออกทางถนน ซึ่งทำให้เห็นช่องศพเรียงรายเป็นตับ ทางวัดเขาก็ได้ทำเป็นช่องๆสอดใส่โลงศพเข้าไปได้และก็มีฝาปิด และหญิงสาวนั้นก็บอกกับคุณตามาว่าฉันจะเข้าไปเอาของในวัดตารอที่หน้าวัดได้ไหม เดี๋ยวกลับไปส่งที่หัวโค้งตรงที่เดิมนะฉันจะให้ค่าเสียเวลาด้วยอ๋อได้ครับได้ครับคุณตานั้นก็รีบรับคำในทันที หญิงสาวคนนั้นก็ได้เดินหายเข้าไปข้างๆสุสานในวัด ตากลมก็ยังอดนึกชมเชยไม่ได้เลยว่าเธอนั้นใจกล้าจริงๆเป็นสาวคนอื่นคงไม่กล้าฝ่าดงคนตายเข้าไปแน่ๆ แค่คอยอยู่ชั่วอึดใจหนึ่งสักพักเธอก็ได้เดินกลับออกมา ในมือของเธอนั้นก็ถือโกศเล็กๆออกมา2ใบ โกศสำหรับใส่กระดูกคนตายนั่นเอง ขากลับผู้โดยสารก็ได้เล่าเรื่องเมื่อกี้ที่ค้างอยู่ต่อเลยว่า เมื่อกี้ฉันยังเล่าไม่จบทั้งๆที่เมียนั้นหุงหาอาหารให้กิน โดยฝ่ายผัวนั้นไม่ต้องออกเงินซื้อเลยสักแดงเดียวยังไม่พอมันกำเริบยิ่งกว่านั้น มันทำยังไงหรือครับตากลมนั้นเริ่มสนุกขึ้นมาแล้ว นิทานเรื่องนี้นั้นสนุกจริงๆน่าลุ้นทุกตอนเลย เจ้าคนที่เป็นผัวนั้นดันริไปมีเมียน้อยเอาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันอีก บ้านช่องก็คับแคบอยู่แล้วจึงต้องอยู่ร่วมกันอย่างอึดอัด ไม่เท่านั้นนะ เมียเก่าต้องหุงหาอาหารให้กับเมียใหม่กินอีกเท่ากับว่า ต้องหาเลี้ยงเพิ่มขึ้นเป็น2 คน มันชาติชั่วจริงๆตากลมนั้นตะโกนออกมาด้วยความที่แค้นใจ ไปหาเลี้ยงมันทำไมไอ้ผัวเฮงซวยอย่างนั้น เขาหลงเมียใหม่มากน้ำเสียงของเธอนั้น เริ่มแบบว่าเยือกเย็นเศร้าสร้อยลงทุกที โกศสองใบนี้ใส่กระดูกของผัวกับเมียหลวงไงล่ะ อ้าวแล้วคุณไปเอากระดูกของเขามาทำไม แกถามขึ้นมาด้วยความที่สงสัยเอาเถอะอย่าเพิ่งถามสิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วเธอนั้นก็ได้เล่าต่อไปว่า เมื่อผัวหลงเมียน้อยมาก ก็หาเรื่องตบตีเมียหลวงอยู่เป็นประจำ บังคับให้ไปหามาให้กินให้ได้วันละ3 มื้อห้ามขาดโดยเด็ดขาดตากลมพูดไม่ออกเพราะว่าแค้นแทนจนหายใจแทบไม่ออก ฟังเล่าอย่างเดียวไม่อยากจะถามอะไรอีกต่อไป ต่อมาด้วยความร้าวฉานทวีความรุนแรงขึ้นทุกที วันหนึ่งเมียหลวงกับเมียน้อยนั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรง ถึงขั้นตบตีกันจนถึงเลือดสาดผัวกลับมาจากข้างนอก เมาแปลเข้ามาตามเคยผัวใจร้ายใช้มีดดาบที่เหน็บอยู่ข้างฝา ฟันคอของเมียหลวงขาดกระเด็นริมถนนที่ทะเลาะวิวาทกันนั่นเอง ตากลมฟังถึงตอนนี้ก็ถึงกับเหงื่อแตกเลยทีเดียว นึกเชงชักหักกระดูกคนที่เป็นสามีนิสัยเลวทรามยังไม่พอยังเป็นฆาตกรอีกแล้วหญิงสาวชุดดำนั้นก็ได้เล่าต่อไปว่า เมื่อเมียหลวงตายไปแล้วกรรมก็คืนสนอง อยู่มาวันหนึ่งนางเมียน้อยนั้นก็เกิดทะเลาะกับผัวเลยแทงผัวจนตายเมียน้อยนั้นถูกจับเข้าคุก แล้วตอนที่ฆ่าเมียหลวงทำไมผัวมันไม่ถูกจับเข้าคุกบ้าง ตากลมนั้นก็ถามออกมาด้วยความที่สงสัยตอนนั้นผัวฆ่าเมียหลวงแล้วก็หนีไปตำรวจนั้นก็ตามจับไม่ได้แต่ก็ต้องตายเพราะว่ากรรมสนองกรรม พอเล่ามาถึงตอนนี้ก็กลับมาถึงที่หัวโค้งพอดี หญิงสาวถือโกศอยู่2 ใบ ก็ได้ลงไปจากรถพร้อมกับส่งยิ้มให้ ตากลมยังไม่หายสงสัย เดี๋ยวผมขอถามอีกนิดหนึ่งนะ ทำไมคุณถึงได้รู้เรื่องราวของเขาละเอียดนักล่ะ แล้วเธอนั้นก็ส่งเสียงหัวเราะออกมาแบบว่าเฮ้อเฮ้อ ทำไมฉันไม่รู้ล่ะจ๊ะตาก็เมียหลวงที่ถูกฟันหัวขาดก็คือฉันเอง ตากลมนั้นยืนตัวแข็งขนลุกซู่ไปหมด เราทะเลาะกันตรงนี้เขาวิ่งไปคว้าอีดาบมาจากบ้าน บ้านของฉันนั้นอยู่หลังหัวโค้งนี้นี่เอง ตากลมนั้นก็พูดอะไรไม่ออกแต่ก็แอบคิดว่าเธอคงจะอำเล่น ไม่เชื่อเลยจ๊ะว่าแล้วหญิงสาวก็คว้าผมตัวเองแล้วก็กระชากหัวของตัวเองวินาทีนั้นหัวของเธอนั้นหลุดลงจากบ่า ตรงลำคอนั้นมีเลือดไหลแบบสดๆไหลทะลักอย่างน่าสยดสยองยิ่งนัก ทีนี้เชื่อหรือยังจ๊ะเท่านั้นแหละตากลมกระโดดขึ้นรถสามล้อปั่นหนีอย่างไม่คิดชีวิต ค่าโดยสารนั้นไม่ต้องการแล้วเอาไว้มาจ่ายชาติหน้าก็แล้วกันนะ